ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ผมก็ได้นำเอา สูตรตัวเลขที่ จะมาสรุปนะเป็นโค้งสุดท้ายให้ท่านได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ก็ เผื่อถูกใจก็จัดไม่ถูกก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับธรรมดาเนาะก็ว่าไปตามสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดธรรมดานะครับ สูตรนี้ก็คงจะไม่ยืดยาวนะครับเพราะว่าเป็นคลิปสุดท้ายนะครับก็มาสรุปตัวเลขนะครับให้ท่าน ได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับสถิติของเราก็เดินมาก็หลายงวดนะครับก็ ยังไม่หลุดนะครับสถิติของเราก็เข้ามาก็ หลายงวดนะครับก็สถิติก็เดินดีนะครับ เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับก็ ได้นำมาให้ท่านสมาชิกได้ไปพิจารณาดูนะครับ เผื่อชอบก็เนาะ จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็มีเข้าไม่หลุดเนาะก็ธรรมดานะครับก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับ วันนี้นะครับวันนี้เราก็ได้มาที่นะครับ เราก็ทำนะครับสถิตินะครับ หนึ่งศูนย์หกล่างหนึ่งห้านะครับก็เราก็ใช้ หลักร้อยบวกหลักสิบนะครับเราก็ได้มาที่เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ สิบ หน่วยล่างนะครับบวกกันก็ได้หกนะครับเราก็มาบวกกันนะครับเราก็ได้เจ็ดแล้วก็ลดแต้มเป็นหกห้านะครับ ด้านนี้นะครับเราก็ ใช้เลขหนึ่งนะครับบวกศูนย์คือคงที่เหมือนเดิมนะครับ หนึ่งบวกศูนย์นะครับเราก็ได้ที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับตัวเลขที่ออกมานะครับ เลขที่ออกมาก็หนึ่งศูนย์หกล่างเจ็ดศูนย์นะครับเราเข้าที่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ ถือว่าเดินดีนะครับอย่างงวดที่แล้วก็ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับหนึ่งนะครับบวกศูนย์เราก็ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งมาบวก สิบหน่วยล่างนะครับก็ได้เจ็ดนะครับหนึ่งบวกเจ็ดก็ได้แปดเจ็ดหกนะครับ ด้านนี้นะครับหนึ่งบวกศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์เราก็ได้มาที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ตัวเลขที่ออกมาเจ็ดแปดเก้าละล่างนะครับหกสี่นะครับแล้วก็ที่แปดเก้านะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดนี้เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับเจ็ดบวกแปดนะครับเราก็ได้มาที่เลขห้านะครับ แล้วก็สิบหน่วยนะครับล่างเราบวกกันก็ได้ศูนย์นะครับ อันนี้ก็ห้าบวกศูนย์นะครับเราได้มาที่เลขห้าสี่สามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็นะครับเจ็ดบวกห้านะครับเราก็ได้เจ็ดบวกห้านะครับเราก็ได้มาที่ห้าสี่สามนะครับ เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับงวดนี้ก็ ความมั่นใจนะครับจะมั่นใจหรือไม่ก็ว่าไปตามสูตรนะครับ ที่ผมได้จับชุดเอาไว้นะครับก็ ตัวเลขก็ถ้าเราจับออกมานะครับก็มีห้าห้าแล้วก็ห้าสี่ห้าสามนะครับ แล้วก็สี่ห้านะครับ แล้วก็สี่สามห้า รู้สึกว่าเลขตัวเดียวกันนะครับก็จับ ก็ไม่มีกี่ชุดนะครับ ก็ผมได้จับชุดเอาไว้ก็มีดังนี้นะครับก็เอาไป ไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็มีสามสี่ สามห้าแล้วก็ห้าสี่ ศูนย์ห้านะครับ เลข เอ่อสี่สี่ห้าห้าสามสามนะครับอันนี้ก็กันกันไว้นะครับ ของเราก็ได้มาที่ เน้นๆคือสามห้านะครับวันนี้นะครับ ก็ได้นำมาให้ท่านสมาชิกไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็นะครับ ผมก็จะคงจะมาสรุปตัวเลขเป็น โค้งสุดท้ายนะครับ มั่นใจที่สามห้านะครับ สามห้านะครับก็ลองมาพิจารณาดูนะครับสามห้าแล้วก็สามสี่ก็น่าคิดนะครับสามสี่นะครับ ลองมาพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขก็เข้ามานะครับก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับก็ไม่ เอ่อยังไม่พลาดนะครับ เอ่อ เลขที่ออกมาก็ งวดที่ศูนย์หนึ่งสองล่างศูนย์หกเราก็ได้ออกมาเอ่อเข้ามาที่นะครับหนึ่งศูนย์หกล่างศูนย์สองแล้วเข้าที่เก้าหกนะครับอันนี้ก็เข้าที่เก้าสองนะครับก็เดินมาตลอดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ห้าศูนย์นะครับนี่ก็เข้ามาที่สี่หนึ่งอันนี้ก็เข้ามาที่แปดสามนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่แปดสามอันนี้ก็เข้ามาที่เจ็ดห้านะครับ เอ่อ ก็รู้สึกว่าเดินดีนะครับสูตรของเราก็ยังไม่พลาดนะครับ เจ็ดห้านะครับแล้วก็เก้าหกนะครับหกเก้านะครับหกหกเก้าห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เอ่อหนึ่งห้าแล้วก็ศูนย์หกนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าล่างหนึ่งเอ่อหนึ่งศูนย์หกล่างหนึ่งหกเอ่อหนึ่งห้านะครับ เอ่อถือว่าเข้าดีนะครับนี่ก็บนล่างนะครับหนึ่งศูนย์หกล่างเจ็ดศูนย์นะครับอันนี้งวดที่แล้วก็เข้ามาที่แปดเก้านะครับ วันนี้เราก็ได้ตัวเลขเหมือนกันนะครับห้าสี่สามด้านนี้ก็ได้ห้าสี่สามตัวเลขก็ ไม่เยอะนะครับก็น่าเอาไป ลองเสี่ยงเสี่ยงนะเสี่ยงดวงเอาไว้สักชุดสองชุดนะครับ เผื่อชอบก็จัดนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ